เพื่อนๆวันนี้จะพามาซ่อมทีวีชาร์ปรุ่น LC-40LE265M ตามนี้นะเพื่อนๆลูกค้าแจ้งว่าไม่ติดเรามาเปิดดูแล้วก็ไม่ติดไฟแจ้งสถานะ on off ไม่แดงไม่เขียวนะเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่าอะไรจะเสีย หรือออกมานี้คือข้างในนะครับเมนบอร์ดเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆรูปทรงแบบนี้นะรุ่นนี้นะ เพื่อนๆอันนี้ก็คือ supply นะเพื่อนๆหน้าตาแบบนี้นะครับ เบื้องต้นเราก็มาเช็คไฟ300ดูนะครับ300บนตรง C 450 โวลต์68 ไมโครตัวนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะถ้าไฟ DC 300 โวลต์ตัวนี้ ไม่มีเราค่อยย้อนมาเช็ค AC นะเพื่อนๆนะ เราเสียบปลั๊กวัดเลยตั้ง250ค่อยบวกเข้าไปอีก50 โวลต์ดูง่ายดีโอเคไฟ300มีนะเพื่อนๆแล้วก็ เรามาเช็คทางออกของไฟที่จ่ายไปหาเมนบอร์ดนะเพื่อนๆนะ เช็คตัวนี้ดูว่ามีไฟไหม300มีแล้ว เรามาวัดไฟทางออกของ supply นะเพื่อนๆนะ เขาเขียนไว้ว่า13โวลต์จะขานับจากทางนี้ก็ขา1 2มีขา3มีขา4มีไฟ13โวลต์มีนะเพื่อนๆนะ นับจากตรงนี้ไปนะไฟที่จ่ายไปเลี้ยงเมนบอร์ดเอาเรามาดูเมนบอร์ดกัน supply จ่ายไฟไปเลี้ยง เมนบอร์ดแล้ว เรารู้แล้วว่าไฟ จ่ายมาหาเมนบอร์ดแล้วขันน็อตขึ้นมานะเพื่อนๆนะ ขันน็อตขึ้นมา แล้วเราจะมาดูว่า IC Memory มันอยู่ที่ไหน เราจะมาวัดขา8ของ memory ไฟ3โวลต์ที่ขา8ของ memory มันจะมีไหม นะเพื่อนๆนะ ขา8ของ memory อันนี้ IC Memory นะเพื่อนๆนะ เบื้องต้นเรามาวัดขา8ของ memory นะเพื่อนๆนะ IC Firmware นี่นะขา1อยู่ตรงนี้ขา1เขา mark ไว้แล้วนี่2 3 4 5 6 7 8อยู่ตรงข้ามกับขา1ไฟ3โวลต์มีนะเพื่อนๆนะ 3.3 โวลต์มี คือนี้คือตัวหลักที่ต้องไฟตรงนี้ต้องมีก่อน แล้วไฟที่ไปเลี้ยง key control นี่ก็ไปแล้วนะเพื่อนๆนะ ไปแล้วมันจะมีอะไรล่ะ ก็ เมนบอร์ดเลยเสียเพื่อนๆมี2ทางเลือกนะครับเพื่อนๆถ้าไม่เปลี่ยน ยกเมนเลยแล้วก็ลง IC Firmware ลง memory ลงเฟิร์มแวร์ ก็คือเราถอดตัวนี้ออก ไปเอาข้อมูลเอาไปใส่เครื่องก๊อป memory นั่นแหละแล้วก็เอาข้อมูลมาลงใหม่แต่ล้างออกก่อนนะเพื่อนๆนะล้างแล้ว ลงข้อมูลให้ตรงรุ่นอันนี้คร่าวๆนะปกติผมก็ทำอยู่นะแต่เครื่องคอมมันเสียกำไปซ่อมอยู่ กำลังไปซ่อมอยู่ผมจะ หาเมนบอร์ดมาเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยนะเพื่อนๆนะจบไหมมาดูด้วยกันนะครับ นี่เราได้เมนบอร์ดมาแล้วนะเพื่อนๆนะเราได้เมนบอร์ดมาแล้วจะมาเปลี่ยนลองดู ถอดขันน็อตออก ใส่เข้าไปนะเพื่อนๆนะ ใส่เมนบอร์ดใหม่เข้าไป อันนี้เป็นแนวทางวิธีตรวจเช็คว่าเมนบอร์ดเสียไม่เสียนะครับเพื่อนๆอาการอย่างนี้ถ้า supply จ่ายมาแล้ว แต่เมนบอร์ดไม่เสียบางทีมันจ่ายไฟไปไม่ถึง ไอ้ขา8ของเฟิร์มแวร์มันก็ไม่ทำงานได้มันก็เกิดจากหลายๆอย่างนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่จะซ่อม เครื่องรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆดูไฟสถานะนะครับเปลี่ยนเข้าไปแล้วมันจะติดไหม เสียบปลั๊กชึก ตรงนี้ตรงนี้ติดนะเพื่อนๆนะตรงนี้ติดดูรอดูแสงนะเพื่อนๆนะแสงขึ้นแล้วแสงขึ้นแล้วมาดูภาพนะเพื่อนๆนะ เสียบสาย HD รอเลยนะ
ผู้ชายคนนี้ก็
เพื่อนๆนะมาดูด้วยกันนะครับ
แล้วมาล้อมเขาจะมาจับเขา
N N N
เนี่ยเขาบอกว่า
โอเคครับเพื่อนๆ
ไม่เกี่ยวผมเพิ่งเลิกงานมาเอง
โอเคครับเพื่อนๆปิดงาน